อีบาสฟอนงามๆเลยค่ะ สะใจแล้วเขาก็ลา เอาหลังน้ำตาเจ็บมากี่หน แม้ความช้ำมาจำนนหาเหตุผลตอบตัวเองไม่ได้ เราใจง่ายเกินไป โง่เกินไปหรือคนจึงแน่ง่าย ไม่ทันเกมผู้ชายมีรักพาใดไหวน้ำตาทุกที เป็นราชินีมองเศร้า ความเหงาคว้าตำแหน่งเรื่อยมา เปิดใจรักชายทุกครา น้ำตาน้องไม่เคยลบเลือนวันเขาเข้ามาเปิดบัญชีมาเปิดบัญชีที่หัวใจของเรา แล้วเขาก็ฝากหยดน้ำตา เรานาได้ดอกเบี้ยความเอา ฝากประจำต้นทุนให้เรา ส่วนเขาได้ความสาวตอบแทน สาวพี่น้องเจ้า อุกอังแข้งมีแฟนเสียท่าอุกอังแข้งมีแฟนเสียท่าเบิดปัญญาเบิดราคาตกชารักเทเรียนแก่บ่ไหวหักและพายและพายใจกะแหงมาตัวให้กะใจเป็นนกเออตัวดีกะยอมได้ เรากลายเป็นธนาคารน้ำตา ใช่ผ่านมาก็น้ำตามากมายแต่อ่อนตัวเพราะค่าน้ำตาแพงไป ดอกเบี้ยช้ำก็ยิ่งตอกย้ำสวงในแบกรับไม่ไหวกว่าบาทไทยแข็งตัวตามัวอย่ามาตัววอนวานได้โปรดสงสารในธนาคารบ้างสิ วอนหนุ่มๆรีบมาถอนปิดบัญชีช่วยบายนี้น้องจะมีของขวัญแทนคุณตีตู้ บุญคุณผู้ชายที่ช่วยบุญคุณผู้ชายที่ช่วยที่รวยหรือจนมาว่าให้น้ำตาให้น้องยิ้มได้เพราะว่าอายยกใส่หัวแม่กดกลัวเลิกเกินหักที่แต่อกหักไม่ตีว่าใจน้องเหี่ยวฉันใจ ใจเดียว
เฮียใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยเหรอ
ใช่ ใครๆก็ใช้ฟ้าไทย อร่อยตัวจริง
ลุงก็
ป้าเจ็ดแดนเซอร์มาจากพี่พี่ภาษาเด้เนาะ เสียงหัวมือสวดสวดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่าเฝ้าไปอยูนี่ก่อน
เอออยู่เป็นหมู่กันก่อน
สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางไลฟ์สดด้วยค่ะเด้
ตอนนี้สองหมื่นเจ็ดพันคนชม
อ เย้ขอบคุณค่ะวันนี้มาพบพอกับบิลาในวงแตกสวดสวดบันเทิงศิลป์นะคะเด้อทุกคนอยากรู้ว่าสมาชิกในวงหลามีผู้ใดแน่ สิบอกได้ค่ะว่ามีผู้ใดแน่ แนะนำตัวหน่อยค่ะหนูชื่ออะไรคะ ห้องยาห้องยา ยังก่อนนะ ห้องยา ฮะ
โอ้
ติ่งไก่สันบ่
เสื้อบอแมนเหี่ยวเฮียค่ะ เหี่ยวเฮียค่ะ
โอ้ยนะอันวิธีกร มาอยู่น้ำหนูเนี่ยอยู่คนเดียวหนูก็จิตสับสนอยู่ดอกนัว
ไปไป
อ่าน้องเหี่ยวเฮีย นะคะอ่า อันนี้ดูดูแล้วน่าจะเป็นคิ้วพระรามสามนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องคนนั้นชื่ออะไรนะ เหี่ยวเฮียค่ะ บอกไปเรื่อยเหี่ยวเฮียค่ะ
โอ้
เดี๋ยวเฮีย
อัน เห็นหนาแล้วคุณ เดี๋ยวถามถามน้องคนนี้ซะก่อนอยากรู้ว่าน้องคนนี้ไปสักคิ้วมาแต่ร้านไหนคะทำไมคิ้วเหมือนพระรามแปดจังคะ
กับพระรามแปดกับพระรามเก้า
พระรามแป
อ๋อ
ดนะครับ
อ๋อไม่บอกค่ะชื่ออย่างนอกจาก
อ้าวแก้ม
อ่าแก
แก้ม
เออ
คิ้วไม่เท่าไหร่ อยากถามว่าผมไปไหนหมด
มันไปทางเขาเบิดแล้วนี่
โอ้ย โอ้ยผู้หญิงว่าเป็นตาปตยานเนี่ยว่าเป็นพี่ปอบเนี่ย
ผู้ ผู้นี้ไปเกณฑ์ทหารมาใหม่ๆ
โอ้ยเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะอันไหนหนูไม่ได้สังเกตนะแต่ว่าหนูเล็งไปที่ตรงนี้ คน
คนเงียบ
ปียะได้คุณตัวนั้นโอ้ยเนาะ ถามว่าคุณพี่ชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไรคะ
น้องหิวโหยค่ะ
ฮะ น้องอะไรนะ
น้องหิวโหยค่ะ
อ๋อหิวคน โอ้ย หิวยังบัวหิวโวยหิวโวยค่ะ
อ้าว
น้องน้องหิวโหยหิวโหยเขาชื่อน้องหิวโหยไม่ใช่หิวโหย โอ้ อ้าวน้องคนนี้
อืม
หน้าตาเทนแบบเทนไม่ไงป่วยใหม่ๆเนี่ย คือปอบสูตรมึงนี่ล่ะ
เดี๋ยว
ฮะนมยังเดี๋ยว
ดึงดึงนุ่มขึ้นเนี่ยค่ะ
นมยังก็มีแต่ถุงเท่า
เสียสไน
เดี๋ยวจะนั่น
สีแดงม่วงเด้อโอ้ยขนขี่กระแหลกว่าตกโกนเนาะดำปูปูอยู่โอ้ยเป็นผู้สาวจังเลยเนาะนี่นายฝ่าวสิถามมาผู้ใดเขียนคิวให้
อุ๋งอิงรอนซาจ้าฮะ
ร้อนซะ
ซาลอน ซาลอนจ้าซาลอน
เบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งสำหรับคนที่แบบบ่มีบ่มีจมูกบ่มีหูดังแต่ว่าสันดังแจ่มกว่าหมู่ชื่อหยังน้อจ้า
ฮัด
ฮะ
ฮัด
ฮะ
ฮัด
บาดบ่
บาท
พวกนี้นะสิลิ้นไก่พันกันละเบิ่งส่งลิ้นไก่สั่นบ่เออลิ้นไก่สั่น
เอาลองเพลงลูกลองเพลง
โอ้ยเนาะ อ่าลองเพลงลองเพลงเตือนเป็นบ่ค่ะฮักอ้ายพายเด้งดึงค่ะเอาเตรียมตัวเด้อเต้นให้มันถึงจังหวะเนี่ยติเตรียมตัวเด้งดึงน้ำกันเด้อจ้าได้ไหลสดตามหาอ้ายพวกงานก็บ่เห็นน้องอยากไปเซเว่นก็ยังบ่เห็นอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เป็นใจร้ายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอ้ายมาพี่สิงน้องก็ย่างตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอเลยใจเด็ดจนว่ายังเสียน้ำใจกันเจ้าโลกบ่ได้เห็นพัดมาพ่ออายมารอให้น้ออยู่ความดิ่งดึงนัดกันอยู่ข้างสไลเออนัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึงตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วก็เลยแอวให้บ่เศร้าอยากจะเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่หน้าเด้งดึงตกตะลึงน้องมาอยู่เกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอายขอเสียงแดนเซอร์ดังๆนะจ๊ะเตรียมตัวตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นอายสอบถามคนอื่นเขาบอก บ่เห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงน้องกันยางตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้ากันยังแนวหาบ่พอ แต่ใจเด้จนว่ายังเสียน้ำตาเข้มขับรอผ่าบ่อยากเห็นผ่านมาพออายมานอ ให้น้อยอยู่ข้างในดึงพี่น้องเอ้ย นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างดิ่งดึงอะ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 ดิ่งดึง ตกตะลึงอายมีกูแล้วกูแล้วมีกูแล้วกูแล้วก็เลยแอวให้มาเศร้าแต่เราเขาพาเป็น ตะลึงน้องมาอยู่เกิดสัญญาณเจอว่าเห็นอายบ่เห็น อาย หักอายหลายอยู่ค่ะอาจารย์ ว่าได้บ่ค่ะ สู้เขานะน้องจีจี้ หักอายหลายอยู่เด้ออายเด้อ